สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูเฟิร์นนะคะก็จะมาแนะนำนะคะ วิธีการทำแผ่นพับด้วย Canva กันนะคะ มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่นักเรียนจะต้องมีหนึ่งเลยนะคะ ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะคะ ในการออกแบบนะคะ แล้วก็เราก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็ค้นหาไปคำว่า Canva เหมือนเดิมเลยนะคะ และเราก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ใช่ไหมคะ หน้าหน้ากระดานแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ล็อกอินนะคะ เหมือนเดิมอยู่แล้ว ครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนนะคะ ก็ได้สมัครกันแล้วแหละ เพราะว่าในหลาย ๆ วิชาเนี่ยได้ทำการออกแบบโปสเตอร์ต่างๆ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใช้ Canva กัน เพราะว่า Canva เนี่ยมันก็สะดวกใช่ไหม หากว่านักเรียนต้องการจะใช้ในมือถือ นักเรียนก็สามารถใช้ได้ ในคอมพิวเตอร์นักเรียนก็สามารถใช้ได้อ่าเราไม่ต้องกดบันทึกเอาไว้ตลอดตลอดเนาะ เพราะว่ามันเป็นแบบเรียลไทม์ เราทำงานผ่านอินเทอร์เน็ต เราก็เซฟเป็นแบบเรียลไทม์เลยนะคะ ครูเลยแนะนำตัว Canva นะคะ ในการทำแผ่นพับนะคะ ในการทำแผ่นพับ อ่านะคะ วิธีการทำแผ่นพับนะคะ นักเรียนมันง่ายมากๆเลย นักเรียนไม่ต้องไปค้นหาอะไรเลยค่ะ นักเรียนสามารถค้นหาที่แว่นขยายตรงนี้ก็ได้ว่าแผ่นพับนะคะ พิมพ์ไปได้เลยค่ะ พิมพ์ไปได้เลยว่าแผ่นพับ และกดค้นหาได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้นักเรียนเลือกมากมายนะคะอ่าแต่ถ้าสมมติว่านักเรียนไม่ต้องการแบบนี้ นักเรียนอยากจะได้กระดาษเปล่าขึ้นมา นักเรียนก็กดสร้างงานนะคะ สร้างงานออกแบบมาได้เลยค่ะ แล้วก็กดเลื่อนลงมานิดนึงนะคะ มันก็จะเจอคำว่า โบชัวค่ะ นี่โบชัวนะคะ โบชัวตัวนี้ เห็นไหมคะ หน้าตามันจะคล้ายๆกับแผ่นพับเห็นไหมคะอ่าเราจะใช้โบชัวนะคะ เราก็จะได้ เราก็จะได้กระดาษเปล่าเนี่ยนะคะหนึ่งหน้า เป็นกระดาษสีขาวนะคะ กระดาษสีขาวหนึ่งหน้าสามหน้าเห็นไหมคะ เออ ก็คือกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นนะคะ และแบ่งออกเป็นสามหน้า อันนี้คือ อันนี้คือแผ่นพับนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าแผ่นพับเนี่ยนักเรียนลองนึกตามหลักความเป็นจริงนะคะ โบชัวแผ่นพับตัวนี้ค่ะ มันจะมีกระดาษ เอ สี่ เพียงแค่กระดาษใบเดียว และเขาทำงานด้านหน้าและด้านหลังถูกต้องไหมคะ เวลาที่เราปริ้นหรือพิมพ์ออกมานะคะเอ่อกระดาษเพียงแค่ใบเดียวนะคะ ดูจากแม่แบบได้เลย เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่นักเรียนออกแบบนักเรียนจะต้องออกแบบทั้งหมดสองหน้าแบบนี้เห็นไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกแบบทั้งหมดสองหน้านะคะ หน้าหนึ่งและหน้าที่สอง แต่เวลาที่พิมพ์นะคะ เราจะพิมพ์ให้มันอยู่ในกระดาษเพียงแค่แผ่นเดียวนะคะ แต่วิธีการทำเราจะต้องทำสองหน้านะคะ ดูจากแม่แบบเป็นตัวอย่างได้เลยนักเรียนเห็นไหมคะ ด้านซ้ายนี้นะคะ มันก็จะมีสองแผ่นเห็นไหมคะ มีหนึ่งจากสองอ่ะเมื่อเรา double click เข้ามาอ่ะเราใช้กดใช้ทั้งสองหน้า นักเรียนเห็นไหมคะ ว่ามันจะเป็นทั้งหมดสองหน้า ก็คือสองกระดาษ สองหน้าหนึ่งแผ่น เออสองหน้าหนึ่งแผ่นนะคะ ขออภัยนะคะ โดยที่ฝั่งแรกนะคะ หน้าแรกเลยนะคะ มันจะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เวลาที่เราพับเนี่ยนะคะเออหน้าแรกมันจะอยู่ที่ด้านขวามือ และส่วนตรงกลางของในหน้าแรกเนี่ยนะคะ มันจะเป็นด้านหลังสุดนะคะ เวลาที่เราพับนะคะ เวลาที่เราพับ ตรงกลางจะเป็นหน้าหลังสุดนะคะ ส่วนหน้าที่สองเนี่ยจะเป็นเนื้อข้างใน จะเป็นหน้าข้างในนั่นเองนะคะ จะเป็นหน้าข้างใน อ่า เราก็ออกแบบมา หน้าปกจะอยู่ด้านขวามือสุดตรงนี้นะคะ หน้าปกจะอยู่ขวามือสุดนะคะ ในหน้าที่หนึ่งนะคะ นักเรียนก็ออกแบบนะคะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็ลองทำดู หรือหากว่านักเรียนน่ะไม่เข้าใจตรงไหนจริงๆ นักเรียนสามารถทักถามคุณครูได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ